สวัสดีค่ะ พบกับนัทนะคะ ตอนนี้นะคะนัทอยู่ที่นะคะโครงการ Perfect Masterpiece พระราม เก้า ค่ะ โครงการนี้นะคะเป็นของ Property Perfect ค่ะ ตำแหน่งที่ตั้งนะคะ ถือว่าเป็นทำเลที่ดีเยี่ยมมากๆนะคะ เพราะว่าอยู่ใกล้นะคะกับทางด่วนพระราม เก้า ค่ะ การเดินทางสะดวกนะคะ จะเข้าพัฒนาการนะคะศรีนครินทร์นะคะ พระราม เก้า หรือว่าจะกลับรถไปทางเส้นนะคะ สนามบินสุวรรณภูมินะคะ ก็ง่ายมากๆเลยค่ะ ติดนะคะกับทางนานาชาติสแตมฟอร์ดค่ะ ตัวบ้านหลังนี้นะคะก็จะอยู่ที่เนื้อที่ หนึ่งร้อยสี่สิบแปด ตารางวาค่ะ แล้วก็พื้นที่ใช้สอยในตัวบ้านนะคะประมาณ สามร้อย ตารางเมตรนะคะ ตัวบ้านนะคะก็จะมีความเป็นส่วนตัวนะคะ ตรงหน้าบ้านค่ะก็จะไม่ได้มีบ้านที่อยู่ตรงข้ามบ้านนะคะ แล้วก็มีต้นไม้นะคะ สร้างความร่มรื่นและก็ให้ความสดชื่นกับตัวบ้านค่ะ ภายในบ้านนะคะก็จะประกอบไปด้วยนะคะ สาม ห้องนอนค่ะ แล้วก็ สาม ห้องน้ำในตัวนะคะ แล้วก็ชั้นล่างนะคะ ก็จะเป็น หนึ่ง ห้องน้ำค่ะ มี หนึ่ง ห้องแม่บ้านนะคะ แล้วก็ หนึ่ง ห้องน้ำนะของคุณแม่บ้านนะคะ สามารถจอดรถได้นะคะ สี่ถึงหก คันเลยค่ะสำหรับโครงการนี้นะคะ ก็จะมี หนึ่งร้อยหกสิบห้า ยูนิตค่ะ อายุบ้านจะอยู่ประมาณ เก้า ปีนะคะ แล้วก็ที่นี่ค่าส่วนกลางก็จะอยู่ที่ สามสิบห้า บาทต่อตารางวาค่ะ แล้วก็พื้นที่ในตัวบ้านนะคะ โดยรอบนะคะ ก็มีขนาดใหญ่ค่ะ ทำสวนต้นไม้นะคะ ทำศาลานั่งเล่นนะคะ หรือว่าทำสวนน้ำตกได้เลยค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปชมในตัวบ้านกันเลยนะคะ
บ้านนะคะอย่างที่บอกนะคะ อยู่ใกล้คลับเฮาส์นะคะ แล้วก็อยู่บนถนนที่มีความเป็นส่วนตัวนะคะ ซอยนี้เนี่ยมีเพียง ห้า หลังนะคะ แล้วก็หน้าบ้านไม่ติดใครนะคะ เข้ามาตรงนี้ค่ะเป็นที่จอดรถค่ะ สามารถจอดรถได้ สี่ถึงหก คันเลยนะคะ แล้วก็บ้านนะคะมีเนื้อที่เยอะมากๆเลยค่ะ ทางนี้นะคะก็จะเป็นตัวของทางหน้าบ้านแล้วก็เป็นสวนนะคะ ก็คือเป็นสนามหญ้านะคะ มีต้นไม้ใหญ่นะคะ มีต้นจันผานะคะ มีต้นปาล์มนะคะ เนื้อที่หน้าบ้านนะคะกว้างนะคะ สามารถทำศาลานั่งเล่นนะคะ ทำบ่อน้ำ ทำสระน้ำได้เลยค่ะ แล้วก็ตัวบ้านนะคะ ก็เราเพิ่งจะทำสีใหม่ไปนะคะ บ้านก็จะมีความสวยงามค่ะ แล้วก็ร่มรื่นด้วยต้นไม้นะคะ ด้านข้างนี้นะคะ ก็จะเป็นบ่อปลาค่ะ เราทำสีใหม่หรือว่าทำบ่อใหม่ได้เลยค่ะ หรือว่าทำสวนหินนะคะ สวนต้นไม้นะคะ สร้างความร่มรื่นเพิ่มเติมให้กับตัวบ้านได้อีกเลยนะคะ ด้านข้างนี้นะคะ ก็จะมีตัวต้นปาล์มฟ็อกเทลนะคะ แล้วก็เป็นทางที่จะไปสู่นะคะ ห้องนอนคุณแม่บ้านค่ะ แล้วก็ห้องน้ำคุณแม่บ้านนะคะ แล้วก็ไปห้องครัวที่เราต่อเติมไว้ค่ะ แล้วก็เป็นบ้านของน้องหมานะคะ ทางด้านขวามือค่ะ ส่วนที่จะเข้าไปด้านแรกนะคะ ตรงนี้เป็นส่วนที่จอดรถค่ะ จอดรถนะคะ แล้วก็เข้าประตู digital door lock ไปนะคะ เข้ามาสู่ในตัวบ้านค่ะ ด้านในบ้านนะคะ มีการตกแต่งรีโนเวทไว้ใหม่นะคะ เรียบร้อยค่ะ สวยงามนะคะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นห้องรับแขกค่ะ ซึ่งจะมีโซฟานะคะ มีโต๊ะรับแขกนะคะ มีโต๊ะกลางนะคะ ไว้เรียบร้อยค่ะ ตัวบ้านนะคะก็จะมีกระจกนะคะ ให้ช่องแสงธรรมชาติผ่าน ให้ลมพัดผ่านในบ้านนะคะ แล้วก็มีผ้าม่านไว้เรียบร้อย ตรงนี้นะคะมองออกไปหน้าตัวบ้านค่ะ ก็มีความร่มรื่นนะคะ แล้วก็มีความเป็นธรรมชาตินะคะ เหมาะสำหรับผ่อนคลายนะคะ โซนนี้ก็จะเป็นอีกจุดหนึ่งค่ะสำหรับนั่งเล่นนะคะ แล้วก็เป็นห้องรับแขกอีกโซนหนึ่งเลย ตัวบ้านก็จะตกแต่งด้วยเฟอร์นิเจอร์นะคะ คลาสสิกค่ะ โซนนี้นะคะก็มีการตกแต่งนะคะ เป็นทำเป็นโต๊ะทำงานนะคะของช่างไม้ฝรั่งเศส ถัดมานะคะเป็นส่วนรับประทานอาหารค่ะ แล้วก็มาสู่ตรงเคาน์เตอร์ครัวนะคะ หรือว่าห้องครัวค่ะ ก็จะมีเคาน์เตอร์นะคะ มี hood มีเตาไฟฟ้าค่ะ มีซิงค์ล้างจาน และออกมานะคะ มีประตูกั้นนะคะ ออกมาในส่วนของห้องนะคะสำหรับซักผ้าค่ะ บริเวณชั้นล่างค่ะ ก็จะมีหนึ่งห้องน้ำนะคะ ซึ่งห้องน้ำก็สามารถอาบน้ำได้นะคะ มีการทำฉากกั้นอาบน้ำไว้เรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวเราขึ้นไปชมชั้นสองในตัวบ้านกันนะคะ บริเวณชั้นสองนะคะ ขึ้นมาบันไดตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นบันไดไม้เนื้อแข็งนะคะ ซึ่งเป็นไม้แดงนะคะ แล้วก็ขึ้นมาชั้นสองค่ะ ก็จะเป็นพื้นเนี่ยจะเป็นพื้นไม้จริงนะคะ เป็นไม้ปาเก้ค่ะ แล้วก็โซนนี้ค่ะ เป็นโซนของ Family Area ค่ะ นำโซฟามาตั้งได้นะคะ หรือว่าตอนนี้เนี่ยเป็นห้องพระอยู่นะคะ ค่ะ บริเวณหน้าบ้านนะคะ มีระเบียงหน้าบ้านสามารถมองเห็นวิวด้านหน้าบ้านเลยค่ะ เข้ามาสู่ห้องนอนนะคะ ห้องนี้เป็นห้อง Master Bedroom ค่ะ ห้อง Master Bedroom นะคะ ก็จะมีเฟอร์นิเจอร์ค่ะ แล้วก็มีตัวตู้เสื้อผ้านะคะ ซึ่ง built-in ไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็มีระเบียงหน้าบ้านค่ะ ส่วนบริเวณห้องน้ำนะคะ ก็จะมีอ่างอาบน้ำค่ะ บริเวณระเบียงหน้าบ้านนะคะ ก็สามารถมองเห็นวิวหน้าบ้านนะคะ เราก็จะเป็นต้นไม้ใหญ่เนาะ ห้องนอนข้างบนนะคะ ก็จะมีสามห้องนอนนะคะ ห้องนี้นะคะ ก็จะเป็นห้องนอนรองนะคะ ซึ่งจะอยู่ด้านหลังของตัวบ้านค่ะ ก็จะมี built-in ไว้เรียบร้อยค่ะ มีผ้าม่าน มีแอร์นะคะ แล้วก็มีห้องน้ำในตัวนะคะ ห้องน้ำก็มีการแยกส่วนแห้งส่วนเปียกค่ะ ทำฉากกั้นอาบน้ำไว้แล้วค่ะถัดมาค่ะ ก็จะเป็นห้องนอนอีกห้องนึงนะคะ ก็จะอยู่ทางด้านหลังของตัวบ้านเช่นกันค่ะ ก็จะมี built-in furniture นะคะ มีเตียง แล้วก็มีแอร์นะคะ แล้วก็ห้องน้ำนะคะ ก็ทำฉากกั้นอาบน้ำ แล้วก็มีแยกส่วนแห้งส่วนเปียกเช่นกันนะคะ
เป็นยังไงกันบ้างคะเมื่อสักครู่นะคะนัดพาชมนะคะภายในตัวบ้านนะคะแล้วก็บริเวณรอบบ้านเรียบร้อยแล้วนะคะบ้านหลังนี้นะคะถือว่าพร้อมอยู่แล้วก็มีความเป็นส่วนตัวมากๆเลยนะคะทำเลก็ถือว่าดีเยี่ยมเลยค่ะสำหรับสิ่งอำนวยความสะดวกของโครงการนะคะจะมีคลับเฮาส์ค่ะสระว่ายน้ำฟิตเนสนะคะแล้วก็ระบบรักษาความปลอดภัยนะคะตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะสำหรับใครที่ชื่นชอบนะคะบ้านหลังนี้แล้วก็ทำเลแบบนี้นะคะติดต่อนัดมาได้นะคะที่เพจ Nutty Property Consultant ค่ะหรือว่าทักแชททักไลน์โทรสอบถามกันมาได้เลยนะคะขอบคุณมากๆค่ะ